สวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้มีเรื่องราวนะครับสายใต้ 16 ขบวนนะครับจะได้เดินทางออกจากหัวลำโพงเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่า สะพานพระราม 6 นั้นซ่อมเสร็จแล้วนะครับผู้รับเหมาก็ซ่อมและก็ตรวจเช็คความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นายเอกรัช ศรีอาระยันพงษ์ ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยครับว่า ขณะนี้ กิจการร่วมค้า ITDARC นะครับผู้รับเหมาโครงการปรับปรุงเสริมความมั่นคงของสะพานพระราม 6 ก็ได้ดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างกลางสะพานเหล็กตัวที่ 3 ฝั่งกรุงเทพนะครับรวมทั้งตรวจสอบโครงสร้างด้านวิศวกรรมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อขบวนรถและประชาชนผู้ใช้บริการแล้ว ดังนั้นนะครับเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ครับ 25 กุมภาพันธ์ก็จะเปิดบริการเส้นทางรถไฟช่วงระหว่างสถานีบางซื่อบางบำรุตามปกตินะครับ หลังจากปิดบริการมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาก็ทำให้วุ่นวายกันไปพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องไปเริ่มขบวนใหม่ทั้งหมดที่สถานีบางบำรุแล้วก็มีบางส่วนไปที่ สถานีธนบุรีนะครับก็จะส่งผลให้เส้นทางเดินรถสายใต้ทุกเส้นทางนะฮะกลับมาให้บริการตามสถานีต้นทางและปลายทางตามเดิมครับ รวมทั้งการให้บริการรับส่งสินค้าห่อวัสดุต่างๆนะครับสัมภาระรถจักรยานยนต์สำหรับเส้นทางสายใต้ ตามปกติก็นำไปใช้บริการได้ที่สถานีกรุงเทพสามเสนบางซื่อได้เลยนะครับ สำหรับขบวนรถไฟสายใต้นะครับที่จะกลับมาให้บริการที่สถานีต้นทางปลายทางเดิมก็ มีทั้งสิ้น 16 ขบวนดังนี้นะครับเที่ยวไปก็จะเป็นรถด่วนพิเศษที่ 43 กรุงเทพสุราษฎร์ธานีขบวนรถธรรมดาที่ 261 กรุงเทพหัวหินขบวนรถเร็วที่ 171 กรุงเทพสุไหงโกลก ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ ขบวนรถชานเมืองที่ 355 กรุงเทพหนองปลาดุกขบวนรถด่วนที่ 83 กรุงเทพตรังขบวนรถด่วนที่ 85 กรุงเทพนครศรีธรรมราชขบวนรถด่วนพิเศษที่ 39 กรุงเทพสุราษฎร์ธานี ในส่วนของเที่ยวกลับนะครับก็จะเป็นขบวนรถชานเมืองที่ 356 หนองปลาดุกกรุงเทพ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 40 นะครับสุราษฎร์ธานีกรุงเทพขบวนรถเร็วที่ 172 สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับแล้วก็ขบวนรถธรรมดาที่ 262 หัวหินกรุงเทพขบวนรถด่วนที่ 86 นครศรีธรรมราชกรุงเทพขบวนรถด่วนที่ 84 ตรังกรุงเทพขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพและ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 24 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ ทุกอย่างก็ไปเริ่มต้นที่หัวลำโพงนะฮะ และก็สถานีระหว่างทางสามเสนบางซื่อก็มาใช้บริการได้ตามปกตินะครับ ก็ถือว่ากลับมาใช้บริการได้ตามเดิมแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ทั้งรฟท.ด้วยนะครับ ที่เร่งดำเนินการ ให้ซ่อมเสร็จเร็วๆ ไม่งั้นก็จะเป็นวุ่นวายอยู่อย่างนี้นะครับ ระหว่างที่มีการ เปิดใช้ สถานีบางบำรุแทนนะฮะก็จะมีผู้ที่ ถูกฟันหัว แบะเลยนะครับสำหรับค่ามอเตอร์ไซค์จากบางซื่อไปที่บางบำรุโดนไป 1,400 นะครับแหม มอเตอร์ไซค์วินก็ทำกันได้ ช่วงนั้นผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็น่าจะเดินรถได้ตามปกติสำหรับวันนี้ Take Photo ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ